ถ้าเรามีตับนะ
เมนูนี้ไม่ยาก
กินได้
สวัสดีครับ
ชั่วโมงยังไม่ได้ถ่าย
เพลงมันวันนี้ คุณอยู่กับรายการอร่อยอันตรายครับผมวันนี้ผมมีเมนูมานำเสนอครับผมไข่ม้วนสไตล์ญี่ปุ่นครับ
ไข่ม้วนหรือไข่มั่ว
มั่วมั่วม้วนๆไปครับ ก็
ไข่ม้วนใบท็อป
บ่ได้เฮ็ดนม นมค่อยบ่มี อันเนินอลังการ ต่อไข่
ล้างแก
ต่อไข่ต้องมีลีลาน่ะ
ฟังตามเรื่อง
เหี้ย
ตีไข่
สีไข่ก่อนแล้วก็เครื่องปรุง
กินได้ป่ะไม่รู้ อันนี้ก็เป็น
เอาทำแล้ว
ก็ละ
เชฟเบียร์ทำซะอย่างเอ้ยเชฟเบียร์ทำซะอย่าง
โอ้เบียร์ทำกับข้าวเป็นไง
กินได้กินได้ก็ต้องกินกินไม่ได้ก็ต้องของมันต้องลอง
นี่มาม่าต้มยำน้ำข้น ปิดแก๊สก่อนปิดแก๊ส
ใส่นะจ๊ะ น้ำมันใส่หน่อย
มันจะม้วนได้ไหม ดูลองดู บ่ได้เฮ็ดนม
ใส่
วันนี้ ให้เกียรติชุดเชฟด้วยครับ เฮ้ยเอาคลิปมาเปิดดูที่เขาทำยังไงกัน
ต้มน้ำท่อมหม้อเตาไหม้ใช่ไหม
ทอมออกฤทธิ์ไอ้สัส
โอ้โห
ปืน
นู่นข้างล่างนู่นข้างล่าง
ปืนข้าอยู่ไหน
เชื้อไฟอยู่ข้างล่าง แล้วกระท่อมมอดนี้ด้วย
ปืนข้าอยู่ไหน
เฮ้ยออกฤทธิ์จริงวะ
เฮ้ยเฮ้ยร้อน ตัวอย่าง ม้วนไงม้วนม้วน
พอหมดงานมึงก็ทิ้งเขา
นี
อ๋อ่หมดแล้วไหนสุกใช่ไหม
ม้วนม้วนเบาแก๊สหน่อยเบาแก๊สหน่อย
ไม่เคยกิน
แก๊สต้องเบาๆ แน่ไง
อ๋อ เชฟตัวยง
กินไหมล่ะ
ห่ออีกทีแล้วล่ะ
เอาเดี๋ยวเทศกาลดีๆกัน
มันต้องสด
เอาม้วนม้วนให้ได้ไงพี่
ได้แล้ว ไอ้ อย่างกับผม ไปเอามา
ถ้าเรา
แต่ยังไม่ถึงนู่นนะขาดรสชาติบ๊วยไปหน่อย
เดี๋ยวถ้าเราไม่ เคยกินเลยเอาเครื่องในก่อน เครื่องในลวก
มึงกดไม่พักเลยใช่ไหม
โอ้ผมกินดิบ
นี่
เออทั้งนั้นก็ได้
ม้วนมาแล้วครับม้วนมาแล้ว
เอา คนนะ เปื้อนๆหน่อย
ว้า
แต่
<laughs> กดก่อนกดก่อน
มันได้อ่ะกินไม่ได้อ่ะ
แต่พอมันได้มาแล้ว
ไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็
เมียผม
ค่อยๆราดไปเรื่อยๆ
ก็ต้องกินแล้ว
เยี่ยม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันต้องสดๆเนาะ
ได้มาแล้ว
หมายถึงว่าจากเขียง
ไม่ยากครับเมนูนี้
ไอ้จานเชฟ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
ถ้าได้ห้าแสน จะลองชิมหน่อยครับ
เฮ้ย
ถ้าหากว่าเรากินไม่ได้นะเราต้องกิน
ตัวเอ้ย ให้ตัวนึง
เยอะ
หรือตัว
มันไม่ได้
มันนุ่ม
มัน
มันเหนียวมันนุ่ม
ไม่ใช่ คือถ้าตับเนี่ย
มันเป็นเมนูที่ทำยากเหมือนกันนะครับ
กินง่ายไง
คือทำได้อะ
ตับก่อน ตับก่อน
มันก็จะได้ประมาณนี้แหละ
เอาเงี้ย
สวยงามตามท้องเรื่องครับ
ตับ
จากเมืองเหนือ
เอาเลย
ป่วยก่อนนะ
อ่า
ถ้าฟอกมันจืด
ย่อ
ยังไงไม่มีกิน
เคี้ยวให้ดีที่เราอะเคี้ยวเคี้ยวท่านทำให้คำใหญ่อะตับก็กินไปเล่นแล้ว
มาดูดู
ตับขาดไปแล้ว
พลาดไปแล้ว
ไอ้ที่ห่อไว้
ถ้าเรามีตับนะ
เมนูนี้ไม่ยาก
กินได้อย่าไปแตะนะอย่างอื่นถ้าเราไม่เคยกินอย่าไปแตะจบเลยครับแต่ที่จบเลยนะเราไม่ได้เลย เอาตับก่อนขั้นแรกขอตับก่อน ง่ายๆ
ออเดอร์พร้อมเสิร์ฟครับ
ตับนี่แน่นอน
ไข่ม้วน
มันได้ไงมันได้ ถ้าอย่างอื่นนี่ไม่ได้ ไม่ได้ถ้าเราไม่เคยกินนะ
พร้อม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 ไปไปกินกัน
ไม่ใช่ตับ
ของดี
ของดี เมนูนี้
เฮ้ย
สุดยอดนะครับขึ้นภัตตาคารได้เลย
ขึ้นภัตตาคารเลยครับ ไข่เจียวใบท่อมแม่
<laughs> ข้าวเจียวพลังท่อม
อ๋อไข่เจียวพลังท่อม
กินน้ำปั๊บ
สุดยอด
สี
นั่นแหละมาเป็นพระอ่ะ มาดูที่มันลงคลิปเนี่ยพาอีออยไป
กินได้มันตายแล้วครับ
ไอ้ฟันล่ออ่ะไอ้กุมารอะไรอ่ะ
ก็เทปนี้ก็จบแค่นี้ครับผม เทปหน้า
ไอ้นี่มันชอบเรียกด้วยไอ้ฟันล่ออ่ะ
ผมหาอะไรทำยาก
กินพึ่งกินอะไรอ่ะโอ้โห
ไข่เจียวนี่ก็สุดยอดแล้ว
เฮียอะไร
ทำยากเกิน ไว้เทปหน้าครับผม ติดตามมาใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วย คลิปหน้าทำอะไรก็ว่ากันไปตามภาษาอร่อยอันตราย
ไปรักษา
ไม่ยากเราไม่ทำเราทำแต่ของยากๆครับเทปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
เอาอีออยมาเหมือนว่ามาเป็นตัวชูโรงแล้วก็ให้พวกนั้นกิน